สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปทำขนมปังนะครับเมนูขนมปังนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือเมนูขนมปังโฮลวีทไส้ลูกเกดนะครับจะออกเป็นแนวสุขภาพนิดนึงนะครับส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งขนมปัง เนยสดนะครับ ไข่ไก่นะครับ แล้วก็จะมีแป้งโฮลวีทชนิดหยาบนะครับแล้วก็มีนมผงนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็จะมีนมสดนะครับ และ ลูกเกดนะครับสำหรับทำไส้นะครับซึ่งส่วนผสมทุกอย่างนะครับผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็มียีสต์แห้งนะครับ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วนะครับเราก็นำส่วนผสมนะครับ รวม ใส่อ่างผสมนะครับรวมทุกอย่างเลยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างใส่ไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ได้ยุ่งยากนะครับสามารถที่จะผสม ทุกอย่างลงไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาตีนะครับเพราะว่า สัดส่วนทุกอย่างผมได้คำนวณให้เพื่อนๆนะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ก็จะสามารถตีออกมาได้เหมือนในคลิปเลยนะครับ สำหรับส่วนผสมนะครับหลังจากรวมกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็ใช้นะครับ ที่ตีเป็นมือถือก็ได้นะครับหรือเป็น หม้อเล็กๆก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่มีเครื่องตีนะครับก็อาจจะใช้มือนวดนะครับ แล้วก็จะนวดด้วยเครื่องนะครับ ไปประมาณ 20-25 นาทีนะครับหรืออาจจะได้แค่ 20 นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ น้ำหนักของการนวดนะครับ สำหรับที่ นวดให้เพื่อนๆดูอยู่นี้นะครับในคลิปก็ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ หลังจากที่เราตีได้ 20 นาทีแล้วนะครับเราก็จะมาเช็คแป้งกันดูนะครับว่า แป้งของเราได้หรือยังนะครับวิธีเช็คแป้งก็ เราก็จะขึงนะครับเนื้อขนมปังของเรานะครับให้เป็นแผ่นฟิล์มนะครับถ้าเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการหมักแป้งกันนะครับ ในการหมักแป้งนะครับเราก็จะปั้น เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปในหม้อตีเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็หาพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกฟิล์มนะครับสำหรับคลุมอาหารนะครับมาคลุมที่อ่างผสมไว้แล้วก็รอให้แป้งขึ้นนะครับอาจจะเป็น2เท่าก็ได้หรือไม่ต้อง2เท่าก็ได้นะครับเอาสัก 70-80% นะครับนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งแป้ง ให้เท่าๆกัน ในส่วน สูตรนี้ผมแบ่งออกเป็น 8นะครับ เป็น8ก้อนเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำเยอะสูตรนี้ก็สามารถที่จะ เอาไปทำกินที่บ้านได้นะครับหรือเพื่อนๆที่ใช้ มือนวดนะครับก็จะนวดได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่แบ่งเป็น ก้อนเท่าๆกันแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆพักไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้แป้งคลายตัวนะแล้วก็เราจะทำเอาลูกเกดนะครับที่ เราเตรียมไว้ มาทำไส้ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วเราก็ใช้พลาสติกคลุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แป้งคลายตัว เหมือนที่บอกไปครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ มาใส่ไส้ลูกเกดกัน สำหรับไส้ลูกเกดก็ เอาแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะให้น้ำ ซึมเข้าไปใน ลูกเกดนะครับจะทำให้แป้งขนมปังของเรา ไม่แห้งจนเกินไป เพราะว่าลูกเกดจะ ซับน้ำ ในแป้งขนมปังของเรานะครับหลังจากที่เราแช่น้ำไปแล้ว ก็จะลดการซึมซับน้ำจากแป้งขนมปังไปได้ จะทำให้ขนมปัง ของเรามีเนื้อนุ่มแล้วก็ฉ่ำนะครับไม่แห้งจนเกินไป เราจะรีดแป้งเป็นแผ่นบางๆ ให้ออกเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเราก็เอา ลูกเกดนะครับใส่ไปเหมือนในคลิปเลยนะครับแล้วก็ม้วน พับไปนะครับให้ลูกเกดอยู่ในแป้งนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาที่ตัดแป้งนะครับมาตัด เหมือนกับที่อยู่ในคลิปนะครับแล้วก็ม้วนไปเลยนะครับ เราก็จะได้รูปแบบของขนมปังลูกเกดโฮลวีตนะในรูปแบบที่ แปลกนะครับรูปแบบที่น่ารับประทานนะครับรูปแบบ สวยงามนะครับ ปกติก็จะทำเป็นก้อนกลมๆธรรมดานะครับแต่นี้เรามา ออกแบบดีไซน์ขนมนะครับให้มี ลักษณะที่สวยงามแล้วก็แปลกมีความน่ารับประทานน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำขายนะครับลูกค้าเห็นก็ชอบนะครับใน รูปแบบนะครับก็จะ ขายได้ง่ายขึ้นนะครับจากรูปแบบเดิมๆนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับจนครบ8ก้อนนะครับ หลังจากที่ครบแล้วนะครับเราก็จะนำลูกขนมปังโฮลวีตลูกเกดนะครับมาเรียงนะครับ ใน ถาดที่จะ พุบนะครับหรือรอให้ขนมปังเราขึ้นนะครับอีก1เท่านะครับแล้วเราก็จะเอาไปอบนะครับ จากนั้นเราก็มาคลุมพลาสติกไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะให้ขนมปังขึ้นนะครับ หลังจากที่ขนมปังขึ้นนะครับเรียบร้อย พร้อมที่จะอบแล้วนะครับเราก็จะมา ใช้ไข่นะครับซึ่งเป็นไข่แดงล้วนๆนะครับ ผสม กับนมสดนะครับตีให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็จะเอาไป ทาหน้าขนมปังนะครับจะทำให้หน้าขนมปังมีความเงางามนะครับ เวลาอบสีสันออกมาก็จะมีความเงานะครับไม่ออกเป็นสีด้านๆนะครับ หลังจากที่ขนมปังขึ้นแล้วนะครับก่อนอบเราก็จะมาทาไข่นะครับ กับ นมสดที่เราผสมไว้ จากนั้นเราก็มาจัดทรงขนมปังนิดนึงนะครับเพื่อเวลาอบแล้วจะทำให้ขนมปังเราอยู่ทรงนะครับ มีรูปแบบที่สวยงามนะครับ เราก็จัดทรงขนมปังนิดนึงนะครับให้ตรงๆนะครับ จากนั้นเราก็ ทาไข่นะครับ ทาบางๆนะครับไม่ต้องทาเยอะนะครับเพราะว่าถ้าทาเยอะแล้วจะ ทำให้ไหม้สีสันออกมาไหม้เกินไปนะครับเสร็จแล้วเราก็จะอบอุณหภูมิ 175 องศานะครับเป็นเวลา 15 นาที นะครับเสร็จแล้วก็นำออกจากเตาอบแล้วก็ทาเนยสดนะครับ เนยสดที่ทาก็จะเป็นเนยสดนิ่มๆนะครับทาในช่วงขนมปังที่ยังร้อนอยู่นะครับเนยจะได้ซึมเข้าเนื้อขนมปังนะครับเราก็จะ ได้ขนมปังโฮลวีทไส้ลูกเกดแบบนี้น่ารับประทานนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ